นี่คือผลงานวิจัยใหม่ร่วมกับนักวิจัยจุลวิทยา มหาลัยเกษตรศาสตร์ ที่จะช่วยให้พืชโตไว ได้ผลผลิตดี แตกใบใหม่ หาอาหารเก่ง ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดการเกิดโรครากเน่า โคนเน่า เมื่อฝังตัวในรากต้นไม้แล้ว อยู่ได้ตลอดอายุของพืช ใช้ครั้งเดียวจบ ต้องใช้ไมคอไรซ่า
สังเกตว่าหนึ่งต้นเนี่ยจะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนแค่นั้นเองนะครับ เชื้อไมคอร์ไรซ่าจะไปช่วยให้ต้นไม้หาอาหารได้ดียิ่งขึ้น จะช่วยในการป้องกันเกิดรากเน่าโคนเน่าในต้นพืชเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้บ่อยๆนะครับ เชื้อราไมคอร์ไรซ่าใช้ครั้งเดียวได้ตลอดชีวิตของต้นไม้ไปเลย
ใช้ได้ทั้งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่ได้พร้อมกันในถุงเดียว เหมาะสำหรับพืชทุกชนิด เช่น ทุเรียน กัญชง กัญชา กระท่อม ไม้ราคาแพง แคคตัส และไม้ด่างต่างๆ มั่นใจของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อกับ Thaiorginic ทำงานร่วมกับผู้ผลิตและนักวิจัยโดยตรง